ขั้นตอนการทำปีกบนไก่ทอดหม้ออบลมร้อน มีดังต่อไปนี้ครับ 1. นำปีกบนไก่มาหมักด้วย รสดีรสหมู ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์มาหมักให้เข้า เนื้อ หมักเข้าตู้เย็นปิดฝา ทิ้งไว้เป็นเวลา1คืน 2. นำปีกบนไก่หมัก ไว้ ออกจากตู้เย็น เข้าหม้ออบลมร้อนอัตโนมัติแล้วตะแคงหม้ออบลมร้อนไปทางซ้ายหรือขวาแล้วแต่สะดวก ตั้งโปรแกรมทอดอุณหภูมิอยู่ที่ 240 องศา ใช้เวลา 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง รอสักครู่ จนกว่าจะหมดเวลาครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาที 3. ถ้าหมดเวลา 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เปิดฝาหม้ออบลมร้อน ยกลงเอาปีกบนไก่ทอดหม้ออบลมร้อนมาตักใส่จาน ก็อร่อยได้ทันทีครับ อย่าลืม ลองทำดูที่บ้านกันนะครับ